ชื่อนายอภิสิทธิ์หลวงเดช วุฒิการศึกษาครุศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาดนตรีศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ ด้านการพัฒนาตนเอง ร่วมกิจกรรมลูกเสือจิตอาสา อนุกรรมการจัดการแข่งขันกีฬาประเภทชนิดกีฬามวยปล้ำและมวยปล้ำชายหาด การแข่งขันกีฬาแห่งชาติครั้งที่ 47 ศรีสะเกษเกม พัฒนาสื่อผ่านช่องทางออนไลน์ ด้วยการสร้างช่อง YouTube เป็นของตัวเอง มีการพัฒนาทักษะด้านดนตรี มีการเผยแพร่ผลงานผ่านช่องทาง YouTube ชื่อน้องตี้ GT ด้านการพัฒนาผู้เรียน พัฒนาคุณธรรมนำความรู้ ทักษะด้านดนตรีของนักเรียน หลักการจัดการศึกษาโดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ จัดการเรียนรู้ตามความสนใจความถนัด โรงเรียนบึงมะลูวิทยามีวงดนตรีที่เกิดจากการพัฒนาของนักเรียน ดังต่อไปนี้ 1. วงดนตรีไทย 2. วงโยธวาทิต 3. วงโปงลาง 4. วงสตริง
เป็นนางฟ้า มือนี่นา สิพามวนเจ้านา อยู่ทวนทวนบ่เป็นการรบกวนซุมเจ้าดอกน้องบ่เป็นการรบกวนซุมเจ้าดอกน้อง
การพัฒนาสถานศึกษาและชุมชน เป็นเจ้าหน้าที่โสตทัศนูปกรณ์โรงเรียนบึงมะลูวิทยา คณะกรรมการกลุ่มงานอาคารสถานที่และสภาพแวดล้อม โรงเรียนบึงมะลูวิทยา ได้รับเชิญให้เป็นวิทยากรนันทนาการลูกเสือ ออกเยี่ยมบ้านนักเรียน ประสานความร่วมมือกับผู้นำชุมชน ผู้ปกครอง ร่วมแก้ปัญหานักเรียน การออกให้บริการสู่ชุมชนของวงโยธวาทิต วงดนตรีไทย และรวมถึงวงวิน ในกิจกรรมต่างๆ ทั้งในโรงเรียนและชุมชน โดยมีการเผยแพร่ผลงานของนักเรียนผ่านช่องทาง YouTube สื่อช่องทางออนไลน์